สกปรกอีกแล้ว กรองไม่ค่อยเป่านะ HRV นะครับ อันนี้ก็ตั้งแต่ทำเกียร์ไปก็ยังไม่ได้ ล้างไปแล้วรอบหนึ่ง อันนี้เอามาล้างใหม่ครับ ก็เกาะเป็นเขม่าอีกแล้วนะครับ แล้วก็มาเจอนี่อีกนี่ครับ ดูนะมันมองไม่เห็นนะเนี่ยตัวนี้นะเห็นนะ นี่ครับ อยู่ท่านี้เลยมับ อยู่ท่าประมาณนี้นะครับ ก่อนเข้ากรองอากาศ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีผลกับเรื่อง ถ้าวันใดวันหนึ่งมันขาดมากๆ ก็พอมันอ้าอย่างนี้นะ มันจะดูดอากาศนะครับ ดูดอากาศไม่ผ่านกรองแล้วก็ไม่ผ่าน Air 4นะครับ นี่ พอมันดูดแบบไม่ผ่านตัวนี้ อาการเครื่องกระตุก ก็มีนะครับ คล้ายๆอาการเกียร์ก็เป็นได้นะครับ ตัวนี้นะนี่ ดูดีๆนะครับ อันนี้คันนี้เพิ่งขาดนะคันนี้เพิ่งขาด เพราะว่า <laughs> จะเป่ากรองอากาศง้างออกขาดเลย <laughs> เดี๋ยวไปซื้อของใหม่มาเปลี่ยนนะ ซื้อของใหม่มาเปลี่ยน ขอบคุณครับสวัสดีครับ ก็ฝากไว้เนาะรอบตกนะครับ รอบตกแล้วก็ วูบวูบวาบก็อันนี้ก็เป็นได้นะ บางคันขาดแต่อยู่ด้านล่างมองไม่เห็นนะครับ ก็ ลองตรวจสอบดูสักหน่อยนะครับ เวลาเราเป่ากรองถอดกรองมาเป่าบางทีมันขาดนะ เรามองไม่เห็นนะครับ ท่ออากาศนะครับ แล้วก็ ล้างลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ ดำแล้วดำแล้วแต่ยังไม่ถึงกับเยอะเท่าไหร่ แต่ก็ เป็นคราบยางเหนียวนะ เดี๋ยวลิ้นเร่งมันจะติดนะครับ ลิ้นเร่งมันจะติดพอมันติดปุ๊บ ก็มีโอกาสที่ พอเวลาแตะแล้วมันก็ปุ๊บไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่า ลิ้นเร่งนะถ้าลิ้นปีกผีเสื้อตัวนี้มีเขม่าเยอะๆนะครับ มันจะเหนียวพอมันเหนียวปุ๊บมันจะไป ติดขัดนะครับ มอเตอร์ จะทำงานไม่ได้แบบคล่องนะครับ ไม่คล่องตัวก็ ฝากไว้นะครับตรวจเช็คดูง่ายๆ ไม่มีท่อน้ำนะ สบายรื้อง่ายน็อตเบอร์ 12 4 ตัวเองนะครับ ล้างง่ายๆนะครับ ไม่มีท่อน้ำมันเลยถอดได้ เพราะว่าฝั่งนู้นก็เป็น O-ring อยู่แล้วนะครับขอบคุณมากเลยครับ HRV นะสวัสดีครับ